ก็ตอนเขาก็มัน
โอเค เดี๋ยวผมมาผมไปซื้อน้ำกินก่อนเซเว่นนี่ผมมาเอาอะไรป่ะ
แต้มพอเล็กเลย
ไม่เอาแก้วไอ้คนนี้
ไม่ได้
แต้มแข็งกว่าสู้หนุนได้มันแต้มอ่อนกว่าแต้มคอไอ้เล็กยังไงแต้มแข็ง
เว้าอะไรก็
ไม่เข้าท่า
นี่หมีก่อน
เฮ้ยฝาฝา
จบแล้ว
เนี่ย
จะกำลังจะกลับเอาอะไร
เฮ้ยใครเอาฝาเราไปไหนวะเนี่ยเออ
ไม่ธรรมดา ใครไม่ธรรมดา
เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะกลับเอาอะไรเปล่าธรรมดาที่ไหนอ่ะ
ชายาไม่ชัยธรรมดา
อ้าวไปซะแล้ว
เอาละไป
มันไม่ค่อยจะดี
กินน้ำอยู่
บรรยากาศมันไม่ค่อยจะดี
เนี่ยจะเอามาปิดเนี่ยเดี๋ยวขวดขวดเปล่ากันเนี่ย
คุณรู้นะเขาจะจิ้มไม่จิ้ม
ไม่เป็นไรครับ
เราไม่สนใจหรอก
ไม่ไม่เอาอันนี้ทิ้งเลยเอานี้ทิ้งขวดเปล่าขวดเปล่าใช่ไหมเออ
เราเซ็ตจริงๆเลย
โอ้โหยังยังยัง
เล่นดีเล่นดีก็เลยไม่ธรรมดา
นั่นยังไงเก้เก้ยิงกับอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะจิมปง
อืม
ไอ้นั่นนั่นก็ก่อนจะมาได้ก่อนจะมา
มันต้องคนละข้าง
โอ้เด็กมายิงหมดเลยเนี่ย
กินต้องกินต้องเอามาไป
ไม่กินก็ไม่เป็นไรให้มาเกาะไม่เดี๋ยว
ไม่กินได้ไงไอ้ไม่กินตรงนี้ก็ลอยเลย
เอาเลยกินเอาเป็นขาไว้ขาไว้
อ่ะเล่นอะไรแข็งๆเนี่ยได้แต้ม Dạ. 哎
ไปเลยไม่มีแล้ว
ไปแล้วทะลวงแล้ว
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ทุยทุยลุกเดี๋ยวเลยเราเปลี่ยนเอาเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตัว
จบกันแล้ว
ไม่ได้หรอกให้กลับ
คือคุณชนะยาครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ย
ให้กลับไปเลย
น้ำสองหนึ่ง
ให้กลับไปเลย
อะไรกลับวะ
ให้ม้ากลับไปก่อน
นี่แค่เนี้ย
นี่เขามีเขายังมีอยู่พี่
โอ้โหขอบคุณมาก
พี่กิน
ให้ม้ากลับไปก่อนในตาแคบ
นั่งเลยนั่งนั่งก่อนเขาพูดบอกว่า เดี๋ยวต้องเล่นยาวหน่อย กลับแท็กซี่แล้ว
ไม่หรอกพี่มันมีเรือมันมีเรือ
ไม่มีน้ำใจเลย จะทำม่งทำบ้าน
เออ
จะแหกหน้าเขาอยู่แล้ว
อะไรหนุนแหกหน้าอะไรหนุนโอ้โห
หนุนก็เดินแต้มแบบไม่มีน้ำใจเลยอะไม่มีแบบขัดทำบ้านให้เราเลยโอ้โหพังอย่างเดียว
เออ หนุนมันอย่างเงี้ยใจมันอย่างเงี้ยเขาจะชอบแบบให้คนแหก
นี่นะครับมันหลายลำเรือเราที่ไม่ใช้ประโยชน์เลยเรือแม่งคับแบบ
เรือไปไม่ได้จะดีนะ
เอาออกไปสักหน่อย
พี่โอเต็มที่นะ ผมไม่เล่นแล้วนะ ผมกินไดอะซิแพมแล้ว
โอเค พี่เจอ
ไม่
เจอนะว่า
ห่อห่อกระดาษมาไม่ได้เอาขวดมาไง
เฮ้ยเออโอได้ไปนู่นป่ะ
เดี๋ยวสมมติ
ไปไหนครับ
ไปแข่งที่วัดไอ้ที่ไอ้การไฟฟ้าป่ะ
ไป
มันไม่ขึ้นขึ้นไม่
ไอ้เหี้ยเราไม่มีรถไปมันทำไงที่ไปพวกมันไม่ไป
แทงเลย
อืม
เอ้า
เอาให้หมด
ขาดแม่งเลย
ไม่เล่นเม็ดซ้ายแล้วเหรอ
กลัวเขาจะลอยนี่
ไหน
พอเราแทงปุ๊บมันเหมือนกับปากเข้ามานี้เรา
กินเข้าไปเลยดิ
เข้ามาอย่างเงี้ยเอาปะล่ะ
กินเข้าไปเลย
เม็ดเราก็ผูกได้
เอาปะล่ะ
โอ้โหตัวเสริมมีเยอะ
เอาดิ
เอาดิเห็นแบบ
แต่เม็ดเราขึ้นได้นะนูน
กินบอกแล้วเอาดิ
กินกลัวอะไรอ่ะ ตัวมากกว่าประชากร
กินหรือจิ้ม
จิ้ม
จิ้มก็เอาเพราะม้าเราตายอยู่ไม่
เฮ้ยมันมีแบบหนึ่ง
กินแล้วเอาโคนมาแทนม้าไหมแล้วยืนขึ้นมา
กินแล้วแบบเดี๋ยวรอเล่นกินแล้วยันไม่ต้องมากันละ
โอ้โหไม่
เดี๋ยวโคนจะไหลขึ้นมานั่นน่ะสองตัว
โอ้ยไหล อะปลาไหลอะเม็ดเราก็ไปได้
แทงไหมแทงหน้าดีกว่าพี่
แทงนี่เหรอ
เออ แทง
ลอยมาแล้วกินแล้วไม่ไปผูก
ร้อยก็กินดิกลัวอะไรอ่ะ
มามามา
ไม่กล้าลอยหรอก
น้องสั่งลอยมาให้กิน
เอาโคนเลยโคนใส่ขึ้นไปเลยปึ๊ก
ไม่กล้าหรอกบอกแล้วไม่กล้า
โคนใส่เลย เพราะโคนมันดันตรงได้เอาเม็ดขึ้นไปผูกแล้วมันติดโคนตัวหลัง อัดขึ้นไปเลยพี่
แทงนี่เลยใช่ไหม
เออ
แล้วแล้วเขาปักมาไงต่อ
อืม
พุ่งใส่เข้าไปอีก
ไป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 ไหนให้ใจเย็นก็ได้กินเดี๋ยวก่อนนะ
ม้าพี่ขึ้นไม่ได้เนี่ยวะถอนม้า เอาโคนขึ้นไปยืนแทนโคนต่อ
โอ้โหแทบเดินไม่ขึ้นเลยเนี่ย
บอกมามันไปไม่ได้
สามตัว
มันติดใช่มันติด
ติดหมดเลย ถอยถอยม้าตัวเดียวเรียบร้อย
เอาแล้วแล้วทำไมไปติดอ่ะ
ก็ถอยม้าลงไปไง
อ๋อพี่ไปแทงเขาเหรอ
แทงให้หนีไงไม่หนีพี่
เอาเข้าไป
แทงเลยโคนใส่เลย
จะ เอาไว้ทำไมเรา
ถอนถอนถอน
ไปอีก
โอ้ยเดี๋ยวมันก็มาเจอกันเอง
นี่ไปอีก
ไปก็ไปก็กินหา
ใจเย็นดิเอาตัวนี้ไปก่อนดิไอ้แล้วนี่มันคืออะไรวะเนี่ย
ทางขึ้
ก็หายไง
ขาดสิ
ขาดหมดนะ
เฮ้ย
มันไปกองอยู่นู้นหมดแล้ว
ไม่ไม่
มันไม่
ไม่งั้นเขาหงายนะ
มันมันไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง
เขาหงายนะทำไมอะ
ตามเข้าไปขยมอีก
มันบี้เราเหลือเกิน
เป็นคนแบบนี้
ทำไมเป็นคนแบบนี้วะเฮ้ยหมาตัดไปเลย ตัดโคนไปดิ
ตัดโคนโคนไหลเข้าไปอีก
ไหลก็ไหลไป
เอาดิ
ปลาไหลอ่ะให้มันไหล
มามาเดี๋ยวมาไม่ต้องขึ้นกันละ นี่ก็ตายแล้วแต้มเนี้ยเนี่ย ตายแล้ว ตายยังเขียด
นี่คืออะไร
คอมไง ตายยังเขียดแล้วแต้มเนี้ย
อะไรตาย
ขุนตายหมดนะ
ฮู้เละเทะน่ะ
มันบังคับกิน
มันไม่มีอะไร
ไป หนีเรืออีก
โอ้ยนี่มันจะเดินอยู่แล้ว
อืม
แล้วม้าไปไหนนั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
เอาไม่ไปเรา
ไม่ต้องไปตัดโคนให้เสียเวลา
อ๋อ
รออยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เดิมวัน
ไม่เอาได้แล้วไม่หิวแล้ว
ม้าก็ให้อยู่แล้วหนุน
ม้าไม่
ทำไมเขาให้กับเรือมีอะไรหนุนกระโดด
ชอบพี่ทุยตรงนี้แหละ
ใช่พี่ทุยเนี่ย
จริงเหรอ
พี่ทุยเป็นคนที่เข้าใจผมจริงๆเลย
เพราะยังไงมันก็หนีไม่ได้ฮะ
ใช่
ก็ให้แม่งตายอย่างเรือ
เอามาจะกินม้า
กินได้กินไปเอาแม่งนี่มั่งเนี่ยฮะ
มาดิ
กินไปเลย
โคน โคนโคนขึ้นไปก่อนพี่
โอนขึ้นไปก่อน
เออมามามา
มาอะไร
มาอะไร
กินไม่ได้มาปะโถโถปอดแหกไอ้เงี้ยมันจะ
น่าเขามา
ซอสนี่อีก
เขาจะมาอย่างนี้อยู่แล้ว
จะล่อเรืออีกล
นี่แน่
ล่อล่อไปเนี่ย
ล่อมันทำไมเรือ
ำอันไหน
ล่อได้ไหมวะ
ไม่มีแล้วอ่าพวกเราไม่อยู่นั้นแล้วนี่ มาทางนี้ กินให้เรียบ
อันนี้เราโดนหมดแล้วเนี่ย
กินให้
ขึ้นเม็ดก่อนพี่จะได้หนีม้าหนีเรือ
ใช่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 มีคุณธรรมมาก
เอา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 
เราเสียมาเราถอยมาไปนี่แรกแรก
ให้เขาไปเลยถ้าเขาปักเรือโคเรือกับไอ้ยปักปักเรือกับม้าเลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นมาเลยเลื่อนมาเลย
ให้ เออเราต้องหนีเขาคือไม่ให้เขากินเรือเราใช่ไหม
ใช่ ไม่โคนเขาเก่งเขากินไปเลย
อืมใช่
ใช่ไหมพี่ตุ้ย
ใช่
โคนเขาเก่ง
ถูกต้อง
เขาขึ้นมาถึงนี่แล้วโอ้โหเขาเดินกี่ตากว่าจะขึ้นมาม้าเรายังไม่เดินเลย
เออใช่ เออผมตั้งพี่ทุยเป็นโฆษกจิตอาสาของทีมเรา
มัน มันม้าอยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้ไม่ต้องเดินปล่อยมันอย่างนั้นแหละ
อ๋อมันแดกแม่งแดกไปเลยยังมัน
คนตัวเดียวมันไล่ไม่จนเนี่ยพี่ทุยเออโอ้โหอยู่ในสมควรแล้วที่อยู่ทีมเดียวกัน
ตีมพระประแดงโอ้ยไม่ไหวแล้ว
งงดิถ้า
ถึงแล้วจะกินไหมล่ะไม่กิน
อะไรจ่ามึงก็กินมาหน่อยที่ม้ามันหนีไม่ได้แล้วมึงนะกินกินอยู่เรื่อยเลยจ่าอะไรของมึงก็ไม่รู้ก็กินมาที่เขาหนีเขาไม่หนีแล้วอ่ะเขาอยู่อย่างนั้นแล้วก็จะหนีไปไหน แหมมีแต่กินกินกินอย่างเดียว ก็ก็ให้กินน่ะกูหนีไม่รอดแล้ว
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาอย่างนั้นบอกว่าเป็นแต้มหลอก
เออ
พี่ทุยพี่ทุยเราเสียราคาหมดนี่ไม่
ไม่รู้ไอ้จ่าก็กินอย่างเดียว มันหิวมากเหรอวะเอามามาต่อต่อเลย
ไม่มีน้ำใจ
โอ้อยู่ได้ดีนะแม่ถ้าไม่มาไม่ลงไปตามนั้นนานเสร็จ
คนฟรีไม่ไม่
ก็ยังไม่แพ้อะไร
โอ้
เฮ้ยไม่ได้
อะไรอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ได้
กินไม่ได้
ก็จะไปกินกินขาวมาแล้วไม่ขาวอยู่อ่ะ
อันตราย
เอาปักปักขึ้นไปครับปักขึ้นไปแล้วแกเอาเอาเอาโคนกินแล้วน้าเขาเอาไอ้นี่กิน
มาตัวเดียวไล่ไม่จนพี่ทุย
นะ
ลองมาตัว
แต่มันมีเพื่อนๆมันอยู่ ก็เจ๊งได้
งงแล้วงงแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาได้โคนฟรีตรงนี้
ต้องปล่อยนะพี่ทุย
อะไรอะ
พี่จะลอยไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาเอาม้าสับม้าเขาไปยืนผูกตอนนั้นแล้วเราต้องไปกัน
ใช่ใช่
ช้านิดนึง
ช้านิดนึงนะ
ผมผมโฟกครับ
เฮ้ยกินมาช่วยกันแล้วสถานการณ์ไม่ดีแล้ว
ไหน
โอ้พอพวกไปลองอะกินเดินหนี
เออทำไมกินทำตัวเหมือนพี่ทุยเลยวะ
ตัวเหมือนเขมรเลย
นี่
นี่โอ้
สตาร์ทอัดเข้าไปครับ
เอ อยัดสตัมป์เข้าไป
ไม่ดีว่ะใจ
ไม่ชนะไม่ยอมเลิก
ไม่ชนะ
เราหลอกให้เขากินม้าตัวนั้นเป็นตัวติดของเรา
ดีมาก
บอกแล้วโคนเขาเก่งตัวนั้นเขากินไปเลย
จิตสำนึกเราต้องหลอกตัวเองก่อนกิน
หมด
เป็นหลอกม้าเต็มเต็มๆตัวเลย
ไม่ท้องหรอกเราก็มีเอาเรือซ้อนทันเดอร์เบิร์ดเข้าไป
ซ้อนเลยไหม
ซ้อนเลยทันเดอร์เบิร์ดไปเลยเขาต้องถอนม้าไปผูก ผูกเรือหรือผูกม้าด้วยกันแล้วแต่
โอ้โหมีโขงดังด้วยเดี๋ยวก่อน
มาใส่มามากกว่าตัวเดียว
โอ้
ใส่มา
พูดจาไม่น่ารักเดี๋ยวก่อน
กินเลยแล้วเดี๋ยวเดินเม็ดขึ้นไป
จะกินก่อนเหรอ
เอาไงก็ได้มา
เฮ้ยเม็ดไปก่อนแล้วกันกิน
เอาได้ได้ได้แต่เอายึดคอเลย
เออเดี๋ยวเขามาห้อยเทียนเหลากันแล้วอืมเดี๋ยวยังเห็นมาตอนนี้
เหลาเจ๊ง
กินมาก็ซัดโป้งเข้ามาเหมือนเดิม
ทำไมเธอ
กินเลย กินเลยพี่
โค้ชสั่งให้กิน
อะไรเข้ามาก็สอง
อุ้ย
กินไปเลย กินเลย
เออ
กินเข้าไปเลย
กินเข้าไปเลยทันเดอร์เบิร์ด
เออเอามาเอาเม็ด เสียบเข้าไปเลยไหม
เสียบดิโอ้โหเอ๊ะเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาขุนไว้ก่อนขุนไว้ขุนไว้ไม่ทันไม่ทัน
ไป เราคุณขึ้นบ้างดิ
ไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
คุณขึ้นไป
ๆขึ้นมาใหม่ว่าผล
อ่ามันมีตานี่
มีตาให้ชื่อ
เออ
เราสวยแล้วเราสิ
เอาต่อม้าสิ
ต่อมาอะไรวะ
ลงมานั่นก็ต่อม้าสิ ต่อม้าไหมล่ะ ม้าหมดแล้วนี่
อย่าทำอย่าง
ไม่กินหนี
ต่อม้ากินได้นี่
ไม่กินครับหนี
สำคัญอย่างนี้เกินไป
ดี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 
ได้กินสอง
ถอนมาไหมพี่
ถอนสิ
ไม่ให้โต้นะ
ใจอีกแล้วขอนั่งตามพักก่อนได้ไหม
มีมาไม่ให้โต้
ใจร้ายมากใจร้ายสกัดไว้ก่อนสกัดพรทวีไว้ก่อน
เขียนจับอีก
ขุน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 
หลุด น่าจะหลุดนะ
อะไรเลย
ชนะเลย ต่อเลยต่อเลย
อะไร ต่ออะไรวะ
ต่อเม็ดเข้าไป
จะโยนเม็ดเหรอ
โยนเม็ดเข้าไปเลย
โยนเม็ดเข้าไปก็หมดแล้ว
เออโยนเม็ดเข้าไปก็หมดแล้ว
เฮ้ยมันว่าใช่หมากฮอต
ก็หนี
โยนเม็ดเข้าไปก็หมดแล้ว
ก่อนนะ เรามีปัญหาแล้วกินตอนนี้เขา
ก็ให้มันโยนไปมามันแดกสอง
เราก็หนีมาได้ โยนไปหมามันแดก
เขาปล่อยไม้อีกตัวหนึ่งเบี้ยจะบินนะตอนนี้
ช่างมันเป็นไรมันมันผูกไม่อยู่แล้วนะเอาอะไรผูก ถ้าเราสอยเม็ดเราก็แพ้เลย
สอยเม็ดก็แพ้ไม่สอยก็แพ้
ก็มึงเป็นต่อไม้อีกตัวมันก็ต้องร้องนะต่อตัวเท่ากันเนี่ยมาเด็กจ่า
ถอย ถอย ถอย
เอากลับกิน
เออตัวเท่าเท่ากันมาเดี๋ยวไม่กลัว
มันต้องถอย
กลับกินแล้ว
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
อืม
อืม
งั้นไปเลย ยังไม่ต้องกิน
สู้ต่อไปอาเคชิ
งั้นไปก่อนไม่ได้
งานมาแดกเลยงานมาเอองานงานงานอย่างเดียว
กินก่อนดิ ให้กินก่อน
จ่าเขาจะแงนอย่างเดียวแงนมาเด็กหาหนุนแงนไม่ได้ตามมันอ่ะจ่าบอกอ่ะโอ้โหแดกหาซะเลย ยิ่งแพ้แพ้อยู่ไอ้สัส แดกไม่หมดตัวตัวไม่เหลือ
กินตัวเดียวเอาออกสองตัวเลย
เออไม่เอาสองตัวเลย
แต้มลับที่ไม่เคยบอกใครเนี่ยกินเดียวเอาสองตัว
ก็บอกแล้วอย่าประมาทแต่หนุนหนุนมันเดินเหนียวบอกว่าไม่เชื่อนะลุกเข้าไปเลยได้ไหม
ได้
โอ้
มันมาลงมาคุมได้
พอลุกใช่ไหมครับ กินกินกินแล้วเขาเคาะอีกทีเนี่ยแลกกันมากันเราก็ไม่มีตัวเหลือเลย
เหรอ มันก็ไม่มีอยู่แล้วโหเราดูตัวก็เป็นขโยงอะ
ผมว่ายอมดีกว่ากระดานหน้าน่าจะดีกว่ายอม
เออยอมตั้งใหม่วะ
กินกินเขามากดแล้ว
เฮ้ย เอาเหรอ
ยอม อันนี้ต้องยอมต้องยอม
กิน
ไม่แทงไม่แทงโคนใส่เหรอ
ต้องยอม โอ้มันไม่ไหวแล้วแพ้อยู่แล้ว
เขายอมแล้วเป็นตัว
มันไม่มีทางสู้
จะให้ขืนใจเหรอ
ใช่
ที่แบตมัน.